จึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ภิกกุทั้งหลายอริยสัต์สี่อย่างเหล่าไหนเล่าภิกกุทั้งหลายเพราะไม่รู้ถึงเพราะไม่แต่งตลอดซึ่งอริยสัตว์คือทุกอริยสัต์คือเหตุให้เกิดทุก อริยสัตคือความดับไม่เหลือของทุกข์อริยสัทคือทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เราแม้พวกเกือทั้งหลายจึงได้ท่องเที่ยวไปแล้วในสังสารวัตรตลอดการยืดยาวนานถึงเพียงนี้ตานนตตากตได้บอกแล้วไม่ใช่หรือ ว่าสัตว์จะต้องปลัดปลากจากกองรักของชอบใจทั้งสิ้นสัตว์จะได้ตามปรารถนาในสังคารนี้แต่ที่ไหนเล่าข้อที่สัตว์จะหวังเอาสิ่งที่เกิดแล้วเป็นแล้วมีปัจจัยปรุ่มแต่งแล้วมีการแตกดับเป็นธรรมดาว่าสิ่งนี้อย่าฉิบหายเลยดังนี้ ย่อมไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้เป็นได้อน,อนนนั่นต้องเป็นอย่างนั้นความชรามีอยู่ในความหนุ่มความเจ็บไข้มีอยู่ในความไม่มีโลกความตายมีอยู่ในชีวิตชวีวันจึงไม่บริสุทธิ์ผุดผ่องเสียแล้วและกายก็หิวยุ่นหย่อนยาน มีตัวพร้อมไปข้างหน้าอินสีทั้งหลายก็เปลี่ยนเป็นอย่างอื่นไปหมดทั้งตาหูจมูกลิ้นกายทั่วเอย๋ยความแก่อันชั่วช้าเอย๋ยความแก่อันทำความน่าเกลียดเอย๋ยกายที่น่าพอใจปับันนี้ก็ถูกความแก่ย่ำยีหมดแล้ว แม้ใครจะมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปีทุกคนก็ยังมีความตายเป็นที่ไปในเบื้องหน้าความตายไม่ยกเว้นให้แกล่ไกลมันย่ำยีหมดทุกคนสัตว์ทั้งปวงทั้งที่เป็นคนหนุ่มคนแก่ ทั้งที่เป็นคนพาลและบัณฑิตทั้งที่มั่งมีและยากจนลุ้นแต่มีความตายเป็นที่ไปถึงในเบื้องหน้าเปรียบเหมือนภาชนะดินที่ช่างหมอบอปั้นแล้วทั้งเล็กและใหญ่ตั้งที่สุกแล้วและยังดิบลุ้นแต่มีการแตกทำลายเป็นที่สุด ฉันใดชีวิตแห่งสัตว์ทั้งหลายก็มีความตายเป็นเรื่องหน้าฉะนั้นวัยของเราแก่งอมแล้วชีวิตของเราลิบลีแล้วเราจักละพวกเธอไปสรณะของตัวเองเราได้ทำไว้แล้วพิกุทั้งหลายพวกเธอ จงเป็นผู้ไม่ประมาทมีสติมีศีลเป็นอย่างดีมีความดําริอันตั้งไว้แล้วด้วยดีตามรักษาซึ่งจิตของตนเถิดในธรรมวินัยนี้พิกุใดเป็นผู้ไม่ประมาทแล้วจากละชาติสงสารทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ปิจูตทั้งหลายเราแล e เป็นผู้ฉลาดในเรื่องโลกนี้ฉลาดในเรื่องโลกอื่นเป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมารฉลาดต่อวิวัตตะอันไม่เป็นที่อยู่ของมารเป็นผู้ฉลาดต่อวัตตะอันเป็นที่อยู่ของมริตยูฉลาดต่อวิวัตตะ อันไม่เป็นที่อยู่ของมฤตยูชนเหล่าใดถือว่าเรื่องนี้ควรฟังควรเชื่อข้อนั้นจะเป็นไปเพื่อประโยชน์เกื้อกูลเพื่อความสุขแก่ชนทั้งหลายเหล่านั้นสิ้นกาลนานทั้งโลกนี้และโลกอื่นต,ต,ตรากตผู้ทราบดีอยู่ได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้ว ทั้งที่ที่มาไปไม่ถึงและที่ที่มรตยูไปไม่ถึงตถาคตผู้รู้ชัดเข้าใจชัดได้ประกาศไว้ชัดแจ้งแล้วเพราะความรู้โลกต้งปวงประตูนครแห่งความไม่ตายตถาคตเปิดโล่งไว้แล้วเ7นาิกี45านาทีทองติ่นอันเกษม กระแสะแห่งมารผู้มีบาปตถาคตปิดกั้นเสียแล้วกำจัดเสียแล้วทำให้หมดพิตสงแล้วปิกทั้งหลายพวกเตยทั้งหลายจงเป็นผู้มากหมู่ด้วยปราโมทรารถนาธรรมอันกเกษมจากโยค่าเถิดาำความรู้สึกอยู่กับลมายใจเขาออกเมื่อ คิดไปนึกเรื่องใดไปผูกติดกับอารมณ์ใดก็ให้พยายามละพยายามทิ้งแล้วกลับมาส,สังวรสังรวมอินทรีย์อยู่ที่เสาเืนเสาหลักคืออาณาปานสติการละนั้นที่เป็นการละสังโยชน์โดยตรงเป็นสังโยชน์ที่พระองค์เรียกว่า อุปติปติลาภิกานิสัญญยชนานิและสังโยชตัวที่สองคือภาวะปฏิลาภิกานิสัญญยชนานิอุปติปติลาภิกานิสัญโยชนานิอุปติแปลว่าการเกิดหรืออุบัติปฏิลาภิกานิ มาจากคำว่าปฏิลาภาคือการได้สัญโยชนานี้ก็คือสัญญที่หมายถึงที่พระศาสดาหมายถึงฉันทราคะหรือหมายถึงเครื่องผูกให้ผู้ยึดต,ติดติดอยู่ในขันห้าติดอยู่ในภพในสังสารวัตนี้เพราะว่า คือพบปฏิลาพิการนี้ก็คือปฏิลาภากันได้มาสัญยชนานี้ก็คือเครื่องผูกพบที่ได้มาอันเป็นเครื่องผูกการละนันที่จึงเป็นการละสองสังยดนี้โดยตรงละสองสังยดนี้ได้ได้ความเป็นอรรัรต์ ภะสัญชโญอุปติปฏิลาภิกานิสัญญยชนานิตัวเดียวได้นั้นได้ความเป็นอันตราปรินิพายีคือเป็นผู้ปรินิิพานในระหวา่างหลังจากกายแตกทำลายระหว่างที่กําลังจะไปได้พบใหม่ก็จะสามารถปรินิิพาน การเกิดขึ้นมานั้นล้นเป็นการได้มาซึ่งกองทุกข์แล้วสิ่งที่เกิดนั้นจะต้องแตกสลายมีความเสื่อมไปสิ้นไปในที่สุดก่อนที่สิ่งที่มีการเกิดจะมีการแตกสลายลงไปนั้น ัตว์ผู้ยึดติดก็จะต้องประทบกับโลกธรรมแปดในระหว่างชีวิตที่ยังไม่แตกสลายพระศาสดาจ,จึงให้เรามองเห็นความสำคัญของชีวิตที่เกิดมาว่าจริงๆแล้วมีเพียงแค่การเกิดขึ้น แล้วก็แตกสลายไปเท่านั้นก็องจึงให้เรามาเล่งรู้สัจจกความจริง